สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกับนนในช่อง Mama Boonyamee เช่นเคยนะคะมื้อนี้พามาแกงดอกแคค่ะฤดูนี้นะคะดอกแคมาเลยจ้า ดอกใหญ่ๆเฮาก็แกะเกสรออกนะคะส่วนดอกน้อยๆแบบนี้ก็บ่ต้องแกะก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะรสชาติขมอำลำกำลังดีจ้า ดอกใหญ่ที่เฮาแกะเนี่ยก็เพราะว่าบางทีในเกสรของเขาก็สิมีแบบว่าประมาณว่าหนอนนะคะหนอนตัวน้อยๆมื้อนี้เฮาก็สิแกงใส่นี่เลยค่ะปลายี่สกค่ะทุกคนค่ะตัวละหนึ่งกิโลกิโลละห้าสิบบาทค่ะหน้าตาก็สิประมาณนี้จ้าค่ะและนุชก็มีเคล็ดลับนะคะในการที่เฮ็ดให้ปลายี่สกของเรานะคะ กินแล้วคือจังบ่มีก้างนี่ล่ะพี่น้อง วิธีการก็คือว่าเอามือลูบๆเบิ่งจ้าว่าหม้องใดที่มีก้างเฮาก็สิเอามีดกรีดลงไปแค่กรีดซื่อๆเด้อค่ะบ่แม่นอั่นหั่นจนทะลุเดะหลังจากนั้นเฮาก็มาสไลด์ตามที่เฮาต้องการขนาดตอนใหญ่ตอนน้อยก็แล้วแต่เฮาเลยจ้า หั่นเสร็จแล้วแล้วนะคะเอามาคลุกแป้งทอดกรอบนิดหน่อยเด้อค่ะนิดหน่อยแบบนี้ค่ะคลุกๆเพราะมันเวลาเอาไปทอดสิบ่ติดกระทะค่ะเวลาทอดก็ต้องใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าใจร้อนคือจั่งน้ำมันในกระทะเด้ล่ะปลาสิเละซะก่อนจ้า เฮาก็ทอดไปเรื่อยๆเนาะจ้า เห็นบ่มันก็บ่ติดกระทะแล้วมันก็สิกรอบๆเฮาก็ทอดจนไป ตามที่เฮาพอใจเลยจ้ะพี่น้องอยากได้กรอบส่ำใดแต่ว่าก็อย่าให้มันไหม้เด้อค่ะ ตรงที่เฮากรีดก็สิถึกน้ำมันร้อนๆแล้วมันสิกรอบค่ะพี่น้อง กรอบแล้วก็หน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเฮามาเตรียมอันนี้เป็นเนื้อปลาช่อนนะคะโขลกไว้รอแล้วจ้า และส่วนผสมสำคัญก็คือพริกแกงส้มกทมจ้าอันนี้เพิ่นใส่กะปิให้แล้วแล้วก็ กระชายผสมลงไปเรียบร้อยแล้วจ้าเฮาก็ตักใส่ซ้อนนึงค่ะผสมพริกแกงใต้และพริกแกงกทมเข้าด้วยกันค่ะอย่างละหนึ่งนะคะลูกจากนั้นเราก็โขลกโขลกโขลกให้เข้ากันจ้ะพี่น้องค่ะ เอาลงละลายลงไปในน้ำเดือดได้เลยค่ะ หย่อนลงไปในน้ำเดือดๆแล้วเฮาก็คนแหน่จักหน่อยเพิ่นแตกแล้วก็ปรุงรสได้เลยจ้าใส่ผงปรุงรสหรือผงชูรสตามที่เราต้องการนะคะแล้วก็ น้ำตาลปี๊บจ้าน้ำตาลมะพร้าว มักหวานก็ใส่หวานค่ะพี่น้องค่ะน้ำมะขามเปียกจ้า อันนี้ก็ใส่ไปซิมไปนะคะเพราะว่าย่านว่าใส่หลายโพดแล้วมันสิส้มเกินนะคะ ไม่เปรี้ยวเราก็สามารถเพิ่มได้แล้วก็เพิ่มน้ำปลานะคะเพราะว่า ยังบ่กล้าใส่เค็มหลาย ซิมแล้วมันจืดก็ใส่เกลือค่ะหลังจากเดือดไปสักระยะหนึ่งแล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ อันนี้คือก้านบรอกโคลีที่เหลือนะคะเสียดายก็เลยบ่ถิ่มค่ะเอามาหั่นใส่หลังจากนั้นก็ใส่ดอกแคพระเอกของเราลงไปเลยจ้า หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ พริกแกงส้มกทมมันสิบ่เผ็ดเด้พี่น้อง แต่ถ้าเราเพิ่มพริกแกงใต้ลงไปนี่อื้อหือบอกได้เลยว่ารสชาติดีขึ้นมามากๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ มันสิดับคาวไปในโตแล้วรสชาติก็สิรสขึ้นก็สิแซ่บขึ้นนะคะ แกงไปพอผักเราเดือดนิดหน่อยนะคะ ให้มันสลดสลดแบบนี้เดือดนิดหน่อยแต่ว่าบ่ถึงเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันสิมันสิเปื่อยคักโพดหั้นนะค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมครบรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวาน และเผ็ดนิดๆค่ะ สดกำลังดีค่ะพี่น้อง แล้วแล้วเราก็เตรียมตักเสิร์ฟราดในปลาทอดของเราได้เลยจ้า เฮาสิใส่ลงในหม้อเลยหรือว่าเฮาสิเอามาเทราดแบบนี้เพื่อความสวยงามก็ได้ค่ะพี่ขา ถ้าเกิดว่าเราชอบกรอบๆแล้วก็ราดแล้วก็กินเลยค่ะ แต่ค่ะ แต่ว่าเฮามักแบบนุ่มๆ เฮาก็สามารถแช่ไว้ในน้ำให้มันให้น้ำซุปซึมเข้าไปในปลา อันนี้ก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ